มีใครเป็นบ้างครับ วันเสาร์แต่เรากลับตื่นมาแต่เช้าเลย ทุกครั้งที่ตื่นมาก็จะพบว่าแม่เนี่ยอุ่นข้าวเหนียว ผมจึงมาช่วยแม่ครับ คุยกับแม่ว่าวันนี้เราทำอะไรกินกันดี เลยตัดสินใจจะผัดฟักทองใส่ไข่ครับ เราใช้มีดปังตอญี่ปุ่นหัวโค้งนะครับในการหั่น ซึ่งสะดวกมากๆเลยฝากกดตะกร้าด้วยนะครับ ไข่ไก่ของแม่เนี่ยเป็นไข่ไก่ป่าที่แม่เลี้ยงเองนะครับ ในระหว่างนี้เรามาตำงาหอมกันครับ แม่ก็กำลังผัดอยู่ ผมก็ตำข้าวหอมเสร็จพอดีครับ ให้แม่ลองชิมดูอร่อยมากๆเลย ตอนนี้ยังเช้ามาก เราก็เลยชงผงถั่วเหลืองดื่มกันครับ ผมก็ต้มน้ำแล้วก็ชงให้แม่ดื่ม แม่บอกว่าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่ก็พอทานได้ครับ ผมเหลือบไปเห็นแขนของแม่ แม่เล่าให้ฟังว่าแขนป้อมอายของแม่ แม่ไปงัดหินเพื่อหาปลามาต้มทำกับข้าวให้ลูกๆ แต่หินมันหนักมาก กล้ามเนื้อมันก็เลยฉีกขาด และก็ขึ้นเป็นก้อนแบบนี้เลยครับ ผมถามแม่ว่าแม่เจ็บไหม แม่บอกว่าเจ็บแหละ แต่เพื่อ